สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านมาชมบึงจระเข้พาร์คนะครับ อยู่ที่ถนนหลวงทางหลวงหมายเลข 202 นะครับ ตอนอำเภอเกษตรวิสัยไปอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้มาชมบรรยากาศ ริมบึงจระเข้นะครับ พาท่านมาดูนะครับ เนื้อที่นะครับที่สอบถามประมาณเกือบ 550 ไร่นะครับ เป็นบริเวณกว้างมากนะครับ อดีตเดิมนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นบ่อดินนะครับ ที่ผู้รับเหมาได้ทำการขุดดินออกไปแล้วก็น้ำก็เริ่มเข้ามานะครับ ขุดดินเพื่อนำไปขายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานนะครับ ไปใจกลางของบึงนะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีกังหันชัยพัฒนาด้วยนะครับ เพื่อฟอกน้ำให้สะอาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อชม YouTube ดีๆของช่องกําพล รุ่งอรุณ Channel ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ